もしもし。
นี่เราอยู่ที่ <laughs> ใส่กันนะ ริมแม่น้ำโขง
เอาอันก็ ติดตัดเดท ออกสิ ออกไปสิฉันจะตายเสาไฟ
อะไร โอ้ย เยอะจริงๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสิ
เอายืนฟังข้างคุณไง
ถ่ายจังเลยนะ อือหืออือหือ
ก็ฉันจะถ่ายริมโขงไง
อือหือ
เอานั่นก็สวย
น่ารักตรงนี้
Gets kick.
อือหือ
อ่านเอาอะไร
อือหือ อือหือ ไปเดินเล่นดีกว่า
ไปเลย
อือหือ
เออ น่ารัก
ไป
ไฟสวยอ่ะ ไปถ่ายมันกันนะ
เป็นไง ที่นี่คือ
ฉันลงคานดีกว่า
ขึ้นคานหรือลงคาน
ปีนมาขึ้นคานปีนมา
ดูว่าโตไม่เป็นเลย เฮ้ยเฮ้ย ระวังลมเด้อระวังลมเด้อปากคุบขี้ดินเลือดออกวาย โอ้พากลับบ้านเลย นะหนึ่ง หนึ่ง สอง นะ วันทู เฮ้ย แชะ
นะคะสวย
คลิปกูมีผู้ใดบอกจักคน
มากับหม้อ
เงียบกริบ บ่แนะนำบ่หยังเลย <laughs> บ่มีหยังคลิป มีแต่เสียงความเงียบความสั่งซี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 
มา ตอนนี้เราอยู่ที่
นี่ยังเอา
ริม
แม่น้ำ
แม่น้ำโข
โข ง
ง
พายางไปแน่พายางไปแน่ นี่คือย่างลงไปเท่ๆซื่อแม่นบ่ ไปถ่ายไอ้หลังวิวลำโขง
ตอนนี้เราจะไปสัมผัสแม่น้ำโขงกันนะคะดูมาแล้ว ต้องมีค่าแรงนะคะการพูดนี้ต้องมีค่าแรง
ถ่ายรูปสิ
อ่ะ
แล้วเข้ามานะจ๊ะ
ให้ปิ่นถ่ายให้ โอ้โห ไปเข้าไปย่างถนนคนเดิน
โอเคค่ะเราจะไปกินเมี่ยงคำกันนะคะ
<laughs>
เรามีงบคนละ เอ้ยเรามีงบรวมกัน100 บาทนะคะไปกัน
100 บาทหน่อยโพด
<laughs> คนละ200เดินทางกลับบ้านอย่างเอานะคะ
<laughs> อะไร โทรศัพท์หล่นเหรอ อ๋อไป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 ค่อยๆไปทีละคนดิ โอ้โหนึกว่าโทรศัพท์หล่นแล้วเมื่อกี้ต้องจุ๋มเลย ปินระวังปิน
เราจะไป ไหว้พระก่อนนะคะเพราะว่าเราจะไปทำบุญหลังจากที่เราทำบาตรมาเยอะ นับไม่เว้นนะคะคือการ เว้าพื้นยายทีหลังก็เป็นนะคะ เราไปกันเลย
นี่อย่าง
<laughs> ก็บาปไง เว้าพื้นผู้ใหญ่ทีหลังก็บาปเนี่ย
อ๋อ
หรือจมให้เรานิดๆหน่อยๆกับบาปดัก เราจะมาเสี่ยงเซียมซีกันค่ะ ดูว่าเราจะได้เลขอะไร
เดี๋ยวบอยเอาอย่าพึ่ง ก็ชัดเลยว่างค่อยๆว่าง โอเค ของ Dantukky อ่ะ เรียกอะไร เรียกอะไรสองอะไรนะ28โอเค
เท่าไหร่ ได้เลขอะไรเอ่ยคะ เท่าไหร่วะ
กินหน้าจอดิ เออสอง
ฐานไม่ต้องถ่ายไม่ดี
อะไร
ของปิ่นดีมัน
จะตกถิ่นฐานใดเมฆขาดแคลนวิจะ
ก็ได้แล้ว
เปรมเกษมใส ดังเด็กอ่อนนอนเปลเขาเกว้ไกล พี่เลี้ยงได้คอยพิทักษ์รักษาเอ่ยดีมาก
ของใครเนี่ยของใครเนี่ย
ไปเรียน
ปิ่นเลขนี้เหรอ โอ้โห ซื้อเลยตัวนี้นะ
ซื้อเลยเขาบอกว่ามี แอลกอฮอล์ ฉีดแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ แจ็คสัน
สนับสนุนโดยเงินเราเอง
แจ็คสันมา สามีสุดที่รัก ถามป้าไว้ดีกว่าว่าพรุ่งนี้เขาใส่บาตรกันประมาณตอนไหนตรงไหน
อ๋
ป้าแกน่าจะรู้นะนั่นไงกินเมี่ยงคำ
กินไหม
อย่างไปก่อน
เราไปหากินข้าวก่อน
บัวบัว
มา
ซื้อของ
เชียงครับ
เออสวยดีนะ อ๋อผักตบ ผัก
พี่งั้นพี่ให้หนูฟรีใบนึง
ของ หอม
อืม อันนี้ใส่ถุงนะคะราดน้ำจิ้มเพิ่มไหมคะ ปรุงรสแล้วล่ะค่ะ
ราดเพิ่มครับ
มีหอยนี่ไม่ถามนะคะราดเลย
<laughs>
พี่นาง
และไว้ในใจ ถ้าเราจะต้องจากกัน ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด
ฮะ
เออแล้วก็ไปซื้อ
คุยกันคุยกัน รู้ไหมเป็นอะไร
ก็ยัง เฮ้ยเรียบร้อย
แดงเลย
เอาแล้วรองเท้ากัดจะเดินได้ไหมเนี่ย กัดเป็นก้อนเหรอ
โรตีบวก
กี้สั่งอะไร
ไข่ ลูกเกดฝอยทองช็อกโกแลต นมวัวโอวัลตินนี่เหรอ
ฮะ
ได้หมดเลยเหรอ
ก็นี่ไงสามอย่างฮะเนี่ย สี่อย่าง50สั่งเลยหรือว่าอย่างเดียวถามพี่ก็
นี่ไงอย่างไอ้พวกเนี้ย50
เออ
บาทอย่างเดียว
ช็อกโกแลต50 บาท
โรตีนุ่มบวกไข่ช็อกโกแลต
จึงคือเลย รองเท้ากัดตีน
อย่างหลาย อย่างหลายก็เป็นอย่างนี้
ไม่กินข้าว นี่ลูกเนตกินนะเนี่ย
เบียร์วุ้น แย่แล้วตุ๊กกี้แย่ปิ่นแย่แล้ว ปิ่นบอกในคลิปหน่อยสิ <laughs>
เจ็บ เบิ้ง
เศร้า เรียบร้อย รองเท้ากัดบ่ให้กัดรองเท้าก่อนวะโอเคหายมาดิ
ตกใจเบิดปิ้นอะย่างเบิดมือเราเลย ปวดดาก แม่ ขึ้นหากแตกตั้งแต่อยู่ชุมแพ
<laughs>
ทำไมต้องกระซิบเป็นส่งรูปไหมฉันหน่อย
38
แป๊บหนึ่ง
ปินกิน โรตี
กี่โรตี
อยากได้ตี้เมื่อย
ถ่ายรูปไปฉันหน่อย
เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันกดไปส่งไปให้ดารา
กี้ถ่ายรูปอย่างเดียว
เก็บรูป ปินกินโรตี
ฮะปิ้นเนาะ โรตี
ปินถ่ายกินข้าว
เมี่ยงคำ
กินเออกินข้าวกับกินของหวาน อื้อหื
ไม่หนาวเลย
อ
อยากกลับบ้าน
มันหนาวเลย เดี๋ยวเราดูว่า
ว่าหนาวเลย
จะมีหมอกหรือเปล่า
ผู้ใดผู้ว่าหนาวอีพ่อปีว่าพวกเราเสียแค่ยังมาหลายผืนแต่ว่าผืนเดียวก็ยังหนาวอยู่ก็ยังว่าหนาวเลยอุ้ยลุงเดช เสื้อแขนยาวอะไรอยู่ไส อยู่พุ่นน่ะเนาะ
ก็อยู่ในห้องสิ
ลืมไป สามจากบ้านหัวหน้ามาเชียงคานอำเภอเอียงก่อน
มามึง
บขส
มาเลยมึงเลยบอก
บขสเมืองเลย
เออ
137 บาท นั่งต่อจาก เมืองเลยมาเชียงคานเท่าไหร่
35 บาท
35 บาท
ถึงเลย
35 บาทถึงเลย
ถึงเลย
ถึงเชียงคาน
ถึงเชียงคานไม่ได้ถึงเลย ที่จริงอ่ะต้องประมาณ100
เนาะ
ลุงวานะ
เขา ไวแห้งอันนี้จอดจึกจอดจึก
ก็100 กิโล100 กิโลป่ะ
มันจอดทุกบขสดีนะมันจอดเร็วว่าสันปินออกทั้งรถแท้
อือฮะ
มัน เบิงเพิ่นขี่รถแม่ว่าเพิ่นขี่จั่งใด อืดจึกจึกอืดจึกจึกอืดจึกจึกกว่าสิฮอด อีใดสิบ่วิน
เออ
เนาะปัตตุกี้ยังได้กินยาเลย
ยายัง
มันบ่แม่นรถสองแถวมันเป็นรถ จั่งใดอะมันบ่แม่นรถสองแถวอะ
รถหกล้อ
รถหกล้อ
หกล้อรับคน
35 บาท
เบาลูกกี้เบา
เฮ้ยเรามีอันนี้ด้วยนะโชว์ให้ดูดีกว่า
โชว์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 
แม่
<laughs> เอา ไม่
ลุงเดชกินว่ามันเป็น
ปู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 
ไม้ละ20 บาท
อันนี้ปู20
ทำอะไรฟุย
<laughs> แล้วก็
นี่
เมี่ยงคำเมี่ยงคำ
อันนี้น่ากินที่สุด อ๋อกุ้งตัวใหญ่แป๊บนึงเด้อ
กุ้งตัวใหญ่จักบาทจักบาทเนี่ย10 บาท
20 บาท
10 บาทหรือ20 บาท
20
<laughs>
อันนี้พร้อมอันนี้พร้อม
ไหน
แมนเดี๋ยวต่อไป
อ่ะ
นี่
ไม่หยัง
เมี่ยงคำ
แมน
เป็นรสชาติจังไดบ่นี่
ซิมเด้อ
อ่ะชิมดิ
กินมันอยู่
เป็นไงคือเมี่ยงบ่ คือหยัง เป็นยังไงปินรีวิวรีวิวรีวิว
แหนมเนืองแซ่บกว่า
ฮะ
แหนมเนืองแซ่บกว่า
มันมีอย่างแน่รสชาติเป็นยังไง
<coughs> แซ่บบ่มักอันใบห่อมันอะใบผู้อ่ะ
เหรอ
งามต้องเดี๋ยวเราให้มาอู้พื้นข้อ
อ่ะปีนตุกกี้ลองชิมดูดิอร่อยเปล่า
มันก็มีบักพริกกระเทียม
เหรอ กี้
อะไร
โอ้ไม่สนับสนุนการทำคลิปเลย
เราจะชิมอันนี้ด้วยนะ
ฉันกำลังเซฟรูปฉันอยู่
อ่าชิมชิมเดี๋ยวเบิ้ง
โอ๊ยโอ๊ยออกหอนคอกินเลยจ้ะ
เมื่อไหร่จะส่งรูปให้ฉัน
อ๋อกินก่อนกินก่อนเอาปิ้น
เผ็ด
นี่ยังเผ็ด
อืม
อ่ะกินกุ้งตัวใหญ่ด้วย
มันมี <laughs>
<laughs>
มันมีทั้งกระเทียมมีทั้งบักพริกมันเลยเผ็ด
อ๋อชิมคำนะครับ เป็นไหนคือกุ้งบ่
<laughs> ไปตกเอายุสะแสบก่อน <laughs>
<laughs>
ไปตกเอายุสะแสบก่อน ไม่เยอะมาก
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
อีกระปูดีกว่า
เอากระปูกระปู
กินได้ไหมเนี่ย
ไม่คือกินวุ้นคำรู้แล้วนะ
ที่มีกระปูแม่ กระปูนะ
ปูหน้า <laughs> ปูหน้าหน่อย
เขาย่างมักแล้วก็ย่าง
เออ เป็นไหน เป็นไง
อืมมันมาก
มันมาก
นั่นแหละ มันหรือปู
มัน <laughs> อืม อืมมัน
รสชาติเป็นไง
มันหามันกับมันเข้มเข้ม แซ่บ
อ้าว
อันนี้แซ่บสุดเลย
แสดงว่าปูแซ่บกว่า
หมูแซ่บสุด
อะไรวะ
เออลุงเดชได้อันนี้ด้วยนะ
เสี้ยเสี้ย
คือเปียกลุง
เบียร์เฮียใส่
<laughs> เบียร์เฮียใส่วัน
<laughs>
พี่มาอยู่มันคือเปียกนะเบียร์
เอาโชว์หน่อยขอมาโชว์ดิ
อุ้ยเขาเฮ็ดย่างดี
โอ้ยก็ดูลุงหยิบสอดใส่อยู่นี่
นี่ดูนะ
เอาว่าตัวละ200
เดี๋ยว
เขาเก่งราคาเขาไปเก่งราคา
แม่เอาบ่ลุงเดชถามว่าตัวละ200
นี่อย่างวะ บ่ได้เงินเลยกู
คือยังเสียพญสีเลย
<laughs>
จริง
เอาว่าตัวละ 100อ่ะเอาลดเครื่องราคาแล้ว
ไล่แบบนี้เลย ตัวละ100ตัวละ100เอาบ่
ลดเครื่องราคาแล้ว
ความจริงมันกับตัวละ100แล้วลุงเดชก็บอกไปซื่อ
<laughs> เอาให้ก็คือเก่าเด้อ
ๆบ่คือแล้วบอกให้เป็นถอดเนาะ ลุงเวทพี่บ้านั่นล่ะบอกให้ไปหาอีเมียหน่อยสิได้เห็นหน้า มันเขียดแท้เนาะ
เอา
เด้
คือเก่าบ่
<laughs>
โชว์ดูโชว์
คือเก่าวะ <laughs> ผัดกะเพรา ปินว่าสิไปซื้อกำไลแขน แม่ฮู้บ่ ว่าจักบาท80 บาทบ่ซื้อแม่มันแล้วภาษากำไลแขนซื่อๆ
<laughs> เออ
บัดทีนี้ไปขึ้นนั่นนะอิหยังก่อนนะลุงสกายวอล์ก
เออ
ค่าขึ้น60 บาท <laughs> ประมาณ4โค้งแล้วมันสิหลายโค้งแล้วเนาะ
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นเต้นเลย
เออ บ่ทันได้ตื่นเต้นเลยแบบ
ถึงแล้ว
ฮอดแล้วติ
อืม
ลุงเดชว่า ดูบรรยากาศสวยมาก อุ้ยปิ้นไปไทยอยู่แม่น้ำโขงอะ
ส่งให้เขาดูดิ
แม่ นี่
อื้อหือ
ส่งเข้าไปในไลน์อ่ะอันนี้ลุงเดช อันนี้เป็นไดอันนี้ เพิ่นใส่ทั้งบักพริกทั้งกระเทียม กำลังชิมแล้วนะคะผม จะอร่อยหรือเปล่า เป็น
อื้อหือ
อร่อย
แซ่บ
เนาะมันแปลกดี
เอามากินบ้างนะ
เฮ้ย
อร่อยหรือเปล่า
เป็นไงกุ้งเปล่า
ก็กุ้งนั่นแหละไม่ได้กั้ง
เอาปูนี่
อืม
ฉันมาทำอะไรที่นี่
แต่อันนี้แซ่บพี่ดียอมรับ แล้วแต่คนแต่ว่าอันนี้แซ่บยอมรับ
แซ่บอยู่แต่ว่ามันเผ็ดโพดอ่ะ เพิ่นใส่บักพริกหลายโพดแล้วก็กระเทียม วาบตอนข้าวมาจ้าเร็วๆปิด
เดี๋ยวอีกคำหนึ่งอ่ะ เงียบเลย